สวัสดีครับวันนี้ผมรายการ QCast Gaming นะครับ วันนี้จะมาเล่นโหมด Team Deathmatch นะครับ ของมาเล่นสาวออนไลน์นะครับผมวันนี้เราจะ เล่นกัน ตายตาย โหมดนี้น่าจะให้เล่นประมาณ16 คนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ วันนี้ผมจะมาโชว์ความ เฟลนะ โอ้เวยเอ้ย ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเล่นด้วยก็แอดชื่อเลยครับ เดี๋ยวผมไว้เอาชื่อผมไว้ใน ข้างล่างใต้คลิปเลยนะครับ เพราะว่าหาเพื่อนเล่นอยู่เหมือนกัน เล่นมาพักนึงแล้วครับ แต่ว่าไม่มีใครแบบ ยังหาเพื่อนเล่นไม่ได้แล้ว นะ เล่นไปกันเองครับผมไม่ต้องห่วงครับ ขำๆมีฮาผม โอ้ตายอีกแล้ว โอ้ขอโทษที่ครับแหลกนิดนึง โหลดเกมดุกอยู่ ปลาแม่ง คือ ปลาแม่ง ได้ไหม มวยได้ เฮ้ยลืมทักทายเอ้านั่นไงโหอะไรวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอม นี่มามอบกันด่วนๆเลยนะ โอเค ใครมีอะไรตกใจหมด ใจหมดเลย หา อะไรกัน มาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน ไหนหลอด ไม่ยอม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอมสไนแม่งเบย เอ้าเปลี่ยนปืน เฮ้ยพวกยืมปืนหน่อยเซ Thank you จะใครจะใคร โอ้ยโดนอีกแล้ว มันกากชิ้นนี้จังเราไม่ได้ก็เฮ้ยจะโอ้โหชุบไหมเนี่ย จะเปลี่ยนปืน เวนขอบคุณมากการชุบเออก็ดีเหมือนกัน เออวะ ลืมไปเลยว่าต้องตั้ง เราจะเป็นพวก สู้ข้างหน้าเราไม่ไหวแล้วต้องหล่อยแม่งนะไม่ไหวแล้วอย่างนี้ ต้องหล่อยมันต้องหล่อยมัน ไหน เฮ้ยพวกอยู่ไหนเอ่ย เจ้าอยู่ไหน โอ้ น่ะ เพิ่งอย่าปั๊มนะขอร้องแล้วอย่าปั๊มนะอย่าปั๊มนะอย่านะ จะบอกว่าอย่าปั๊มเฮ้ยเจ้าโอ้โหอยู่ข้างบน จะขึ้นไปตรงเคนซะหน่อยแล้วจะขึ้นยังไงเนี่ยเต็มเบยโอ้โห ใจเย็นพวกเราคุยได้ โอ้โหใจเย็นใจเย็นปืนลั่นปืนลั่นโทษโทษโทษ โอ้ยทั้งหมดอีก โอเคยังไม่มีใครมาทำนี่ก็สบายหน่อยโดดแม่งเลย เสียวอยู่เหมือนกันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย จะขึ้นได้ไหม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  แบกโอเค อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหน อ้าว ยิงยังไม่ทันได้โอ้โหไปไหนแล้ว อุ้ยกลางกระบาลเลยเมื่อกี้ เอ้ยทำไมกากชี้จังเรา เฮ้ย ทำไมเป้ายังไม่โดนนะ เออโดนแล้วหนึ่งตัว โหมีตั้งหลายตัวเพิ่งมาโดนตัวเดียว เป็นกามเป็นกามเชียงไป <laughs> อะไร ทำไรฮะเฮ้ยแม่งมองเห็นแล้วเดี๋ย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 ว อย่านะเว้ยอย่านะ อย่านะ ไงเขาเรียกว่าสเต็ปยิงหลบยิงหลบไปไหนอะโหอะไรวะ อยู่ไหนเอ่ยคนดีคนดี มองไป หมอชุบทีมันตายแล้ว <laughs> ขนาดเจอละ ไปไหนเฮ้ย
Enemy soldier spotted. Over.
โอ้ยใครยิง โดนเลยแม่งเอ้ย เกือบ
Grenade out!
อะไรทำไรไม่ให้ดอก ที่หึงก็นะอย่ายุ่งนะเราไม่ให้หรอก ที่ขี้นอนเรื่อย นอนไป เฮ้ยระเบิดโอ้ทาน โอ้ย มากันไม่หยุดเฮ้ยเจอแล้ว ไม่ทันน่ะอะไรวะ เวนทำไมไม่ยอมมานี่ ขนาดจะหล่อยเขาโดนเขาหล่อยอีก มา
I spotted an enemy sniper. Over.
ให้เอาระเบิดไปรู้ว่าชอบ โอ้ย เวนเอ้ยทำไมกูกากขนาดนี้วะเนี่ย เอาใหม่ ไม่ยอม
Yeah, I spotted an enemy soldier. Over.
ผมว่าผมใจร้อนเกินไป ตายมากกว่ามั้งเรา ในเมื่อปืนยิงได้กันระเบิดขว้างมากเลย
Enemy soldier spotted. Over.
ทำไมไม่โดนวะ อยู่ไหนอยู่ไหน เออยู่ไหนนะโอ้โห
Enemy soldier spotted.
ออกมาเยอะเบยออกมาเยอะเบย
Over.
<laughs> เย้ยิงมาตั้งนานมึงจะโดนคนแรกโอ้โหจะดีใจหรือเสียใจดีวะเนี่ย นี่สองตัว เฮ้ยไม่โดนไม่โดน โดดเหรอโดดเหรอโดดเหรอ นะ ตอนนี้กูคุ้มครับแถวนี้ แถวนี้ผมไม่รู้ เนี่ย ผมไม่ไหวแล้วนะ ไม่เอา เฮ้ยตายได้ไงวะ
Yeah, I spotted an enemy soldier.
มันต้องโดนตรงนี้สิเฮ้ย
Over.
ระเบิดเราไม่กลัวเรากลัวไม่หมด โอเคผมก็จบไปแล้วครับเดี๋ยว ยังไงก็ติดตามชมใหม่นะครับบายครับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ